พี่จีพี่จีลองเดาดูว่า คบเพลิงข้างหน้าเนี่ยมันเป็นตัวอะไร
เฮ้ยวาฟเฟิลจะให้พี่จีอาร์เนี่ยนะเดาบ้าไปแล้วต้องให้น้องๆเดาดิฮะผมไม่เดาหรอกนะก็ถ้าเดาไม่ถูกก็เนี่ยเปิดเปิดไม่ได้นะเปิดประตูไม่ได้นะก็ ใครรู้ว่ามันเป็นตัวอะไรก็พิมพ์บอกผมหน่อยแล้วกันนะเป็นเป็นเอ่อตัวอักษรภาษาอังกฤษนะอ่ะ ถ้ารู้แล้วก็พิมพ์บอกหน่อยแล้วกันนะครับ
Really means to live life. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.
โอเคเช้ามาแล้วนะฮะก็หลังจากที่ให้น้องๆเนี่ย ตอบคำถามใช่ไหมว่าไอ้หน้าถ้ำเนี่ยมันเป็นตัวอะไรก็พร้อมแล้วนะหวังว่าน้องๆเนี่ยทุกคนจะทายถูกนะฮะผมก็เตรียมชุดเกราะไว้เรียบร้อยวันนี้เราเป็นอะไรอ่าอาจจะรู้นะฮะหลายคนอาจจะรู้แล้วว่ามันคือตัวอะไรนะมันอยู่หน้าคลิปเลย นะผมก็เตรียมตัว แล้วก็ไปสู้มันกันเลย Well come on baby โอเคเตรียมไปแค่นี้พอเลย เดี๋ยวเราจะไปสู้กับมันแล้วเราก็จะเอาร่างกายของมันมาเป็นของเราแล้วเราก็ลองใช้ชีวิต ดูเป็นไงเท่ปะ เฮ้ยแมงมุมอ๋อเออลืมไปตอนเช้ามันตาบอด ผมพร้อมละนี่ฮะเฮ้ยประตูเปิดแล้วจริงด้วยอ่าแสดงว่ามีหลายคนนะตอบถูกนะว่าที่ผม ปักเนี่ยมันเป็นตัวอะไรเนี่ยมันเป็นปักนี่คือตัวอะไรวอฟเฟิลต้องขอบคุณน้องๆเลยนะเนี่ยที่ทำให้ประตูเปิดนะขอบคุณมากนะฮะอ่ะก็นี่ครับมันอยู่ข้างใน เราจะเริ่มเปิดศึกมันเพื่อเราจะชิงร่างกายของมันนะเอาละเตรียมตัว Ready fight โอ้โห โดนงัดโดนโอ้โหโดนงัดวอฟเฟิลอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยโอ้ creeper ก็มา อ้าวบันเทิงแล้วฮะเฮ้ยบันเทิงแล้วทำระเบิด creeper มาระเบิดทีเดียวเออเราไม่เป็นไรเรายิงตรงนี้ยิงตรงนี้ไหนๆทำก็เปิดแล้ววอฟเฟิลหนีไปว้าว เดี๋ยวขอกินแอปเปิลก่อนกินแอปเปิลแอปเปิลมาแล้วไอ้น้องเออแอปเปิลมาแล้วแอปเปิลมาแล้ว เอาร่างกายมาหน่อยแย่ come on ขอร่างกายขอร่างกายนะโอ้โหโอ้โหโดนขวิดโดนขวิดไม่เป็นไรเรายังมีธนูพิฆาตมัน ถอยถอยสามเมตรยิงสิบเมตรถอยสามเมตรยิงระยะประชิดยิงระยะประชิดวาฟเฟิลก็ช่วยกัดอยู่เรียบร้อยเออ yeah โอเค ไหนมาดูซิเราจะได้ร่างกายมันไหม เอาไม่ได้ โอ้ให้ตายสิมันโดนเผาตายอ่ะมันไม่ได้ร่างกายอ่ะ โอ้ ทำไงฮะเราก็ต้องไปหาตัวอื่นนอกจากไอ้ตัวที่อยู่ในถ้ำเนี่ยเอ๊ะเหมือนเราจะเจออีกตัวหนึ่งฮะมันอยู่นอกถ้ำอยู่ใกล้ๆนี่เลยไหนๆก็มาแล้วมาแล้วนี่ครับยิงก่อนเลยยิงก่อนได้เปรียบยิงก่อนได้เปรียบไอ้ตัวนี้มันไม่ทำร้ายเราเว้ยตัวนี้มันไม่ทำร้ายเราเว้ยมันติดไฟเว้ยติดไฟเว้ยจำไว้นะฮะอย่าให้มันโดน burn ตายไม่งั้นเราไม่ได้ร่างมันนี่นี่ไปไหนไปไหนมันนิ่งวิ่งหนีมันวิ่งหนีโอ้ยร่างมันจะแตกแล้วร่างมันจะแตกสบายมากวาฟเฟิลสวยงาม เย่รอบนี้เราได้ร่างกายของมันแล้วก็ได้เพชรโอ้โหมหาศาลมาก โอ้เพชรไปเก็บก่อนได้เยอะมากเลยนะเนี่ยว้าวเอาเพชรไปทำอย่างอื่นได้เยอะเลยนะครับเนี่ยเฮ้ยนายเอาเพชรสักเม็ดไหมฉันรวยแหละเอาไปเลย ไม่เอาเหรอขอแล้วกัน ให้ตายสิโอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับเดี๋ยวให้วาฟเฟิลอยู่นี้ฮะวาฟเฟิลเฝ้าบ้านให้พี่จีอาร์นะเดี๋ยวพี่จีอาร์จะแปลงร่างไปเป็นโกเลมก่อน เอาละครับมาดูว่าผมจะกลายร่างเป็นโกเลมนะฮะตอนนี้ผมเป็นเอ่อมนุษย์ มนุษย์แมวเนี่ยใส่ชุดเกราะเพชรอยู่ทีนี้เราจะกลายเป็นเพชรเต็มตัวเลย สามสองหนึ่งไป โอ้โห โคตรเท่ ตอนนี้เราเป็นโกเลมแล้วนะว้าวสุดยอดไปเลยเดี๋ยวเราจะลอง ใช้ชีวิตเป็นโกเลมดูนะว้าว easy กระโดดจากที่สูงโอ้โหเจ็บเหมือนกันนะเนี่ยเป็นโกเลมก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย เอาละเดี๋ยวเราจะเอ่อ จะทำอะไรดีอืม เดี๋ยวฉันจะลองเป็นโกเลมนะโดยการ ทุบไม้ <laughs> ทุบไม้อีกแล้วเหรอทุบไม้ทุก อี พี เลยเนี่ยเออไม่เป็นไรเพราะว่าการทุบไม้ก็คือสีสันอย่างหนึ่งในการเอาชีวิตรอดถูกไหมพ่อหนุ่ม ถูกต้องครับ เฮ้ยแล้วตรงนี้ใครมา มาขุดรูอะไรไว้เนี่ยฮะ นี่ครับ โอ้รูลึกอยู่เด้อ ไม่เป็นไรนี่ นี่ครับขุดไม้มาฮะ ขุดไม้เสร็จ เราจะทำ เราจะทำบ้านโกเลม เพชรกันจริงๆมันโกเลมเพชรมันต้องอยู่บ้านที่มันหรูๆเนี่ยแต่ว่า เรา เฮ้ยเรามีเพชรนี่ใช่ไหมเออเราทำบ้านแบบ บ้านเพชรหรูๆดีไหม เปลืองไหมน้องๆว่ามันเปลืองไหมไม่เปลืองหรอกเนาะ ไปเดี๋ยวไปเอาเพชรกันนะ เดี๋ยวเรามาเอาไม้ตรงนี้ก่อนนะตกแต่งบ้านนะจะทำเป็นบ้านโกเลมเพชร ออกไป นะตัวมันใหญ่เนี่ยค่อนข้างเดินทึกทักนี่ครับโกเลมเดินอยู่บนน้ำเท่มากพ่อหนุ่ม ว่ายน้ำได้นะฮะเป็นโกเลมตัวนี้เป็นโกเลมที่สามารถว่ายน้ำได้เย้ขโมยไปไป เดี๋ยวอีกประมาณ สัก สองสาม นาทีเดี๋ยวสร้างบ้านเสร็จเดี๋ยวเราไปหาตัวที่มาสู้กับโกเลม ที่เราแปลงร่างกันดีกว่าว่าตัวไหนจะสามารถสู้กับผมได้บ้างเอ้ยกระโดดไม่ได้ ตายสีตัวใหญ่เถอะทะจริงเลย เนี่ยแย่แย่แย่ ก่อนอื่นเลยแปรรูปไม้แย่ ผมมีผมมีเพชรอยู่ประมาณเท่าไหร่วะเดี๋ยวเราจะใช้เพชรเป็นเสาแล้วกันนะฮะเพราะมีเพชรไม่เยอะมากแล้วก็จะใช้ได้นะ สวัสดีครับ ขอเข้าบ้าน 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 ไม่ได้ อืมเป็นโกเลมที่มันลำบากลำบาก โอ้ โอเค ไปครับ ตอนนี้ก็เมื่อกี้ผิดพลาดเล็กน้อย ดูครับ ยิ่งเราเลือดน้อยนะฮะ ร่างกายของเราเหมือนกับว่ามันจะมีรอยแตกด้วยนะเนี่ย ว้าว โคตรเจ๋งเลย เท่เท่เท่ ตอนนี้เรามีเพชรอยู่ประมาณเท่านี้ นะ ตรงนี้เรามีโต๊ะคราฟอยู่นะ เคยคราฟไว้นานแล้ว เราจะทำเป็นบล็อกเพชรนะฮะ ที่ผมจะทำก็คือ สี่บล็อก นั่นก็คือเป็นเสา เสาเล็กๆนะฮะ เป็นฐานเสานะ ตรงนี้ผมจะเป็น เป็นบ้านโกเลมของเราเลยแล้วกันนะ จะได้เป็นบ้านเท่ๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หก นี่เป็นไง นี่คือฐานของบ้านของเรา บ้านของโกเลมน้อยอย่ามาว่านะ ใช้อยู่ชั่วคราว ไม่แน่อาจจะถาวรไปเลย นี่ครับ นี่ฮะ นี่เป็นไง เสร็จแล้ว นี่ แย่ เสร็จแล้ว <laughs> เดี๋ยวน้องถาม นี่เขาเรียกว่าบ้านเหรอพี่จีอาใช่ครับ บ้านมันไม่จำเป็นต้องมีหลังคาก็ได้นะฮะ ทุกบ้านจะเป็นจะต้องไม่มีหลังคาก็ได้ นี่เห็นไหมมีเก้าอี้ด้วย และ แล้วก็ และ และ และโต๊ะ และเก้าอี้ และเก้าอี้ เห็นไหม อ่า สุดยอดเลย นี่แหละบ้านของโกเลม <laughs> นี่ครับ ผมก็นี่ไง บ้านโกเลม ออกจะน่ารัก <laughs> โอเค เสร็จแล้วนะ สร้างแบบขี้คร้าน ขี้เกียจ ปึ๊บ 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 นี่เห็นไหม มีทางเข้าด้วยดิ เห็นไหม เอ้ย แย่ โกเลมไม่ชอบอยู่ที่อับนะ ต้องเปิดสว่างให้พื้นที่โกเลมนิดนึง เอ่อ เพื่อการให้เกียรติโกเลม เดี๋ยวเราจะเอาหินเนี่ยแปะไว้ เป็นไง เอาดินไปแปะไว้ โอ้ไม่สวย ไม่เป็นไรครับ เอาทอส ทอส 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 นิดหนึ่ง นิดหนึ่ง นี่ <laughs> เป็นการให้เกียรติโกเลม อย่างน้อยก็มีทอสอยู่ในบ้าน ป่าเป็นไง สุดยอด เสร็จแล้วบ้านราคาสิบพันล้าน ให้ตายสิ ไป เราไปหาตัวที่จะทำให้โกเลมเนี่ยตึงมือดีกว่า วันนี้เราจะไปสู้กับตัวอะไรนะครับ ตอนนี้โกเลมของผมเนี่ย อื้อหือ เต็มไปด้วยเลือด แล้วก็เต็มไปด้วยชุดเกราะสุดเท่ บอกเลยไม่มีตัวไหนสู้กับจิ เอ่อ โกเลมของเราได้ โอเค เอาที่ผมคิดอยู่นะ อืม มีตัวอะไรที่สามารถสู้กับโกเลมได้บ้าง เอาละ เอาละ ตอนนี้มันมี เอ่อ spider pig อยู่ข้างหน้า แล้วก็มี skeleton อ้าว อยู่ด้านหน้า ไม่เป็นไร เลือดเราไม่เต็มเราก็สู้ได้ จะ กำจัดลูกน้องมันก่อนอย่าอย่ามายุ่งกับโกเลมโอ้โดนโดน slow โอ้โดนลุมโดนลุมโดนลุมช่วยด้วยช่วยโกเลมด้วยช่วยโกเลมด้วยโกเลมไม่มีเลือดช่วยโกเลมด้วยโกเลมไม่มีเลือด อ้าวอ้าวอ้าวไอ้โอ้โหโอ้โหโดนโดนลุมยำขนาดนี้ ยิงก่อนได้เปรียบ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 ยิงไปยิงไป ถูก โอ้โหโอ้โหดูดู spider pig นี่มันโกงมากครับมันโกงมากครับโกงมากครับดูมันลุมมันลุมโกเลมอย่างเดียวเลยโกเลมสู้มันโกเลมย่า พลังสุดท้ายออกวิ่งออกมาได้เย้สุดยอดเลยโอ้โอ้โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโอ้ว้าว ว้าว ว้าว อ้าวดูดิโอ้โหติด slow รัวๆ โอ้ เปิดก่อนได้เปรียบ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 อ่ามันอยู่ในน้ำวิ่งมันช้ามันช้ามันช้า มันช้า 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 อือ อือ เอาแล้วครับ skeleton เหรอโอ้ยทีมืดไปไม่ชอบ โอ้ยมันมีเนื้อดบสวยดิสวยดิโกเลม หิวเนื้อพอดี โอ้หลบก่อน เนื้อเนื้อสุก drop ได้ทั้งได้ทั้งเนื้อ ได้ทั้งเนื้อ ได้เนื้อมากินก็สวยดีครับวู้ เป็นไงสุดยอดมีใครสู้กับโกเลมเพชรได้ โกเลมเพชรตนนี้เป็นโกเลมเพชรที่ แข็งแกร่งมากอึดมากดูโดนลุมขนาดนี้แต่ว่าโอ้โหชุดเกราะพังไปหมดเลย อ้ายไม่เป็นไรครับก็พอได้สู้หน่อยพอได้มันๆหน่อยนะ พอได้มันๆหน่อยเดี๋ยว อี พี หน้าเราไปเป็นกระดูกยักษ์ไหม เดี๋ยวเป็น skeleton ยักษ์ mutant skeleton mutant ที่กลายพันธุ์เดี๋ยวไอ้สกู ลิ้นพันเป็นกระดูกกลายพันธุ์ละกันนะฮะใครเห็นด้วยก็อย่าลืมกดไลค์ผมคนละไลค์นะอยากให้ผมเล่นเอ่อกระดูกกลายพันธุ์ยักษ์ก็เดี๋ยวเล่นให้ดูนะฮะก็กดไลค์ให้ก่อนละกัน นะฮะสำหรับ อี พี นี้นะก็ จบไปแบบสวยๆงามๆนะเป็นโกเลมแล้วก็ยืนเท่แล้วก็สู้กับ monster นะลอง ลองใช้ชีวิตแบบกากๆคือมันใช้ชีวิตยากจริงๆนะไอ้พวกสองบล็อกสามบล็อกเนี่ยคือมันต้องแบบ มันต้องแบบใช้ชีวิตจริงๆอ่ะอย่างเช่นอ่ะสมมติเราขุดใช่ไหมขุดเหมืองอะไรเงี้ยเราต้องขุดเป็นสองบล็อกอ่ะซึ่ง มันดีที่เราได้เลือดเยอะแต่ข้อเสียคือร่างกายเรามันใหญ่เทอะทะเวลาขุดอะไรก็ลำบากนะฮะเราก็ สามารถแปลงร่างตามที่เราแบบถนัดแบบไหนดีกว่าอย่างนั้นนะครับนี่เห็นไหมยังไก่เนี่ย วิ่งเร็วมากโอ้ยเดี๋ยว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  มีตัวอะไรก็ไม่รู้ตามมา มีใครอยากให้ผมแปลงร่างเป็นไก่ไหมถ้าอยากมีถ้ามีก็รอติดตามผลงานนะมีอนาคตอาจจะแบบ เอาชีวิตรอดแบบโดยไก่ก็ได้นะฮะสร้างบ้านไก่อะไรเงี้ยนะปลูกผักสร้างบ้านอะไรได้ดึง อี พี เต็มๆไปเลยอะไรงี้ไม่แน่นะก็รอดูกันไปนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะกับร่างโกเลมเพชรเดี๋ยวต่อไปจะมีโกเลมอะไรอีกก็รอติดตามกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับเจอกันครับบ๊ายบายครับ
Yeah. T G I F. Got a little money on a Spotify check. Shit been picking up, but I've been paying off debt. Haven't had a minute here to take a breath yet. No sweat.